สวัสดีครับก็ผมเป็น caster ผมเป็น cast เกม Five Nights at Candy's ภาค2อีกเช่นเคยผมและแล้วเราก็มาถึงคืนที่ 5 กันแล้วผมนะจริงชื่อเกมทุกอันนะไม่ว่าจะเป็นตัวหลักหรือว่าแฟนเกม Five Nights เว้ยไม่เคยมีแค่ 5 คืน <laughs> เดี๋ยวจบเนี่ยผมมาถึงคืนที่ 5 แล้วผมจบคืนที่ 5 แล้วเดี๋ยวมันก็ต้องมีคืนต่อไปเชื่อผม คือ Five Nights เว้ยก็ให้ Five Nights ได้ไหมทำไมไม่ 5 คืนมันต้อง 6-7 คืนเพื่อ นะครับผม ดังนั้น ผมว่าผมก็คงจะ เล่นไปก่อนแล้วกันคืนที่ 5 อาจจะไม่ยากที่สุดของเกมนี้ก็ได้อาจจะเป็นคืนที่ 6 ที่ 7ถึงจะยากที่สุดโอเคมาลองดูกัน มา คืนที่ 5 ครับผมมันจะมีตัวใหม่มาเพิ่มป่ะ ถ้ามีก็ ต้องลองรับมือกันดูครับผมมา น่าจะมีแหละนี่มันคืนสุดท้ายอ๋อแบงค์ไง ใช่ก็ต้องเป็นแบงค์นี่แหละปัญหาคือถ้าแบงค์เราจะรับมือแบงค์ยังไงอะ ทำไงกับมันดีถ้ารอดด้วยโทรศัพท์มันจะมาปะ มันก็มาใช่ไหมแบงค์ ก็คือเป็นตัวคล้ายๆกับแคนดี้กับซินดี้แต่ว่าเพิ่มมาแค่มาอีกตัวหนึ่งแค่นั้นเองหรือเปล่า ชิบหายแล้วพอมันมี3ตัวทีนี้ผมว่ามันจะยากเอาวะ ผมลืมตัดโทรศัพท์ผมก็กดเพลินเวน เดี๋ยวอย่าลืมตัดโทรศัพท์ด้วย แบงค์อะแบงค์อยู่โอเคทีนี้เราต้องเช็ค3ตัวแคนดี้ซินดี้และแบงค์ต้องให้อยู่ในกล้องตลอดเวลาเดี๋ยวนะ อ๋อโทรศัพท์ที่ถูกแบงค์ตัดคือมันจะตัดไปเลยป่ะมันจะอ๋อ โทรศัพท์ที่ถูกแบงค์ตัดรู้สึกว่ามันจะกลับมาช้ามากครับผมเนี่ยมันดำแล้วมันดำสนิทเลยอะ ดังนั้นต้องระวังแบงค์ให้ดีผมว่าแบงค์หายแบงค์หายเอาหวัดดีลิงลิงมาพอดี ผมยังงงอยู่เลยอ่ะ อ้าว ผมโดนแบงค์หลอกเกมกูค้างเลย เนี่ยผมขยับไปไหนไม่ได้เลย เดี๋ยวนะนี่เกมมันค้างมาเนี่ย เฮ้ยมันตีหนึ่งแล้วมันก็ตีหนึ่งทั้งอย่างนั้นน่ะคือมันไม่ขยับต่อแล้วอ่ะ คืออะไรวะ รอรับกรรมใช่ไหมผมว่า คือถ้าแบงค์มาหลอกเราคือเราจะขยับไม่ได้แล้วก็ตายเลยอะไรอย่างเงี้ยป่ะ ว้า ไดยินเสียงเคาะมาจากช่องแอร์แล้วเชสเตอร์น่าจะมา มันเข้ามาจากในแอร์หรือยัง เนี่ยเราทำเขาเหมือนโดนแบงค์สาบขยับไม่ได้นิ่งไปเลยเนี่ย รอตายใช่ไหมมาก็มาเหอะครับเร็วๆ แบงค์มันก็จะมาตรงกลางเหมือนกันนะ ผมไม่รู้ว่าผมจะล่อแบงค์ในโทรศัพท์อะเวลาแบงค์มันอยู่มันผมเอาโทรศัพท์ล่อแบงค์ได้เปล่าหรือว่าผมต้องมารับมือมันตรงห้องนี้เวลาแบงค์หายไปจากกล้องอะต้องมาอยู่ตรงกลางแล้วก็ส่องไฟฉายใส่มันหรือเปล่า ว่าแต่เฮ้ย ผมยังไม่ตายทีมึงไม่มาหลอกกูวะมึงรออะไรกันอยู่เนี่ย ตี 1แล้วนะหรือว่าเกมมันบั๊กอย่าบอกนะเกมมันบั๊กทำให้ผมจะไม่โดนอะไรจนกระทั่งผ่านคืนนี้ ถ้าเป็นอย่างนั้นนี่กูฮาเลยเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย เนี่ยผมโดนแบล็งหลอกไปทีนึงแล้วก็ยังไม่มีใครมา มันคืออะไรวะ ตี 2แล้วนะ นี่ถ้าผมค้างอยู่อย่างนี้แล้วผ่านตี 5ไป6 โมงเช้าแล้วผ่านด่านโดยที่ยังไม่รู้วิธีการรับมือแบล็งนี่ คลิปนี้จะกลายเป็นคลิปฮาแล้วผม ไม่แน่นะผมว่าถ้าเกิดมันจะมามันน่าจะมาได้แล้วนะ ผมว่ามันบั๊กแน่ๆเลยวะ <laughs> ผมอยากให้เป็นบั๊กนะถ้าเกิดมันแปลว่าบั๊กแบงค์ค่าทำให้พวกตัวอื่นไม่สามารถมาหลอกเราได้เพราะเราติดบั๊กไปแล้วเหมือนกับตายไปแล้วตัวอื่นก็เลยชิบหายแล้วหลอกไม่ได้ เวลาเราก็เลย ติดบั๊กแล้วก็รอให้เวลาผ่านไปจน6 โมงเช้าก็จะผ่านด่านอะไรแบบนี้ <laughs> เอาจริงดิ นี่ผมจะเรียกว่าผมโชคดีหรือโชคร้ายวะเนี่ย มีบั๊กงี้ด้วยเหรอสบายผมดีครับ ไม่ <laughs> ต้องทำหาอะไรเลยผ่านคืนนี้ เดี๋ยวรอแป๊บนึง ตี 2ไปตี 3นานด้วย มันบั๊กค้างไปอย่างเวลาผมรอถ้าเกิดเวลามันค้างอ่ะผมจะปิดเกิดแต่เวลาไม่ค้างไงเห็นไหมเวลาเป็นตี 3แล้ว คือถ้าเวลามันค้างผมจะปิดแล้วเริ่มเกมใหม่ปรากฏว่าเวลามันยังผ่านไปแล้วผมไม่โดนหลอกนี่คืออะไรวะ ผมจะลองดูเว้ยผมจะอยู่เฉยๆ ถ้าซึ่งมันอาจจะตี 5ปุ๊บแล้วก็อาจจะผ่านไปได้ก็ได้เพราะเราตายไปแล้วอะไรอย่างนี้เปล่าผมว่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ถ้าตี 5แล้วผมผ่านด่านได้เลยมึงเอ้ย ขอบคุณมากแบงค์นะที่มาหลอกกูทำให้ตูผ่านด่านได้โดยที่ไม่ต้องทำหาอะไรเลย <laughs> คืออะไรวะลองดูผมรอดูอยู่ ช่วงนี้เราก็นั่งแก่วกันไปครับผมนะ <laughs> คือทำอะไรไม่ได้เนี่ยขยับเมาส์ได้นะแต่ว่าเลื่อนอะไรกดดูอะไรไม่ได้เลยกด space bar ก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ เมาส์ขยับในเกมได้แต่นอกนั้นมันค้างหมดเลย แต่เวลาไม่ค้างไงตอนแรกผมนึกว่าเกมมันค้างไปแล้วมันจะติดบั๊กทำให้เกมค้างหรืออะไรแต่ว่าเวลามันไม่ค้างไงมันยังผ่านไป <laughs> ดังนั้นผมว่าผมจะรอว่ะ <laughs> นานเนี่ยพอปกติแล้วเราจะทำอะไรไปด้วยเล่นไปด้วยมันก็เลยดูเร็วไงแต่พอมันนั่งรอแบบไม่ทำอะไรเลยมันก็ดูช้านะเวลาเนี่ยเวลาผ่านไปช้าอยู่ แต่แม่ง <laughs> ทำได้ยังไงวะโหแบงค์ขอบคุณมึงมาก <laughs> นะจะผ่านแบบง่ายๆเลย คืนต่อไปมีไหมคืน6คืน7เป็นอย่างนี้ป่ะให้แบงค์หลอกแล้วก็ผ่านด่านง่ายๆคืออะไรวะ <laughs> เฮ้ย แต่ถ้าเกิดมันแกล้งอ๋ออาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะแบงค์หลอกเราทำให้เราค้างและตัวเราทำอะไรไม่ได้จนกว่าต้องรอจนกว่าจะ6 โมงเช้าแล้วค่อยตายอะไรแบบนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นมึงแสบมากเลยนะคือหลอกให้ผมรอเกอร์ด้วยว่าผมจะผ่านด้วยบั๊กไงที่ไหนได้การ์ดกับดักทำงานคิดว่าจะเล่นง่ายเหรอจริงแล้วถ้าเกิดโดนแบงค์แล้วก็จะต้องค้างจนกระทั่งถึง6 โมงเช้าแล้วค่อยตายแบบนี้ ถ้าเป็นอย่างนั้นนี่โอ้โหผมสู้ฮกเลยนะ หลอกให้เราดีใจไงนึกว่าจะผ่าน แต่ว่าไม่น่าจะใช่ผมว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นก็ถ้าเกิดไม่ผมว่าเกมคนสร้างเกมมันจะหลอกขนาดนั้นนะถ้าจะให้ตายอ่ะควรจะให้ตายแต่แรกแล้วอันนี้น่าจะเป็นบั๊กจริงๆของเกม ผมนี่เป็นโคตรโชคดีเจอบั๊กอะไรแบบนี้ <laughs> ไม่ต้องทำหาอะไรจะตี 5ยังตี 4นี่นานอยู่เนี่ย ตี 5แล้ว เอาจริงเหรอ ผมโดนแบงค์หลอกแล้วผมจะผ่านด่านได้เหรอ <laughs> ไม่รู้เลยผมนะ ไซเรน ใครเป็นไรแต่เช้าเลย ผมก็ไม่รู้ผมก็นั่งชิลไปดิเวรกรรม <laughs> ทำอะไรอ่ะทำอะไรไม่ได้ <laughs> เว้ย นี่คือการผ่านคืนที่5ที่ง่ายที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมาผมนะไม่ต้องทำหานอะไรโดนหลอกด้วย ผ่านด่านเฉย ตี 5แล้วผมตั้ง6 โมงเช้าแล้วก็ผ่านนะ รออยู่เว้ย สิ้นหวังอ่ะสิ้นหวังมาอะไรวะไม่ได้รู้สึกความสนุกของเกมอะไรเลย <laughs> ผ่านเพราะบั๊ก <laughs> ไม่รู้นะก็มันให้ผ่านผมก็คือต้องผ่านไงผมไม่สามารถกลับมาเล่นได้ด้วยเพราะว่าเกมมันก็จะข้ามไปคืนที่6เลย ก็ไม่รู้อ่ะมันมีบั๊กอ่ะผมก็ใช้บั๊กอ่ะไม่สนนะ <laughs> บั๊กมาบั๊กกลับไม่โกงเว้ยบั๊กมาตูก็เอาเล่นต่อไม่โกง แม่งผ่านจริงทุกท่าน <laughs> โคตรเท่อะโคตรเท่ วิธีกะผ่านคืนที่5แบบโคตรเท่ที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมาครับ คนบ้าอะไรให้แบงค์หลอกติดบั๊กแล้วผ่านได้ โอเคเรามาเล่นมินิเกมผ่านคืนที่5กันแต่ กูไม่รู้สึกว่ากูทำอะไรเลย รู้สึกผิดนะเนี่ยรู้สึกผิดนะเนี่ยผ่านคืนที่5โดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยไงแบงค์ ขอบคุณมากเว้ยเพราะมึงทำให้กูผ่านคืนที่5ได้แบบไม่ต้องทำหาอะไรเลย <laughs> แบงค์เอ้ย จริงๆแล้วแบงค์มันถ้าเกิดแบงค์มันมาหลอกเราคือเราจะต้องตายใช่ไหมแต่ผมดันไม่ตายผมติดบั๊กค้างอยู่ตรงโต๊ะหุ่นเลยไม่เห็นนึกว่ากูเป็นศพไปแล้ว เราผมไม่รู้นะเขามันมีเองนะผมไม่เกี่ยวนะ <laughs> ไม่ใช่ความผิดผมนะ <laughs> หลายท่านก็จะบอกไอ้พี่แม่งโกงผมโกงอะไรผมไม่ได้เป็นคนแบบว่าไปแฮ็กโค้ดใส่บั๊กเองด้วยมันติดเองผมก็ไม่เกี่ยวเอาดิ <laughs> ไอ้ผมหาไม่ไง search นี่คือ search หาอะไรอะ สาหาในห้องเหรอ ตรงในเข้าประตูได้ปะ มินิเกมนี่งงเลย เอ้า search อะไรอ่ะ ห้องมันก็ไม่ได้มีกว้างนะมันก็มีอยู่แค่เนี้ย search อะไรอ่ะ มันจะมีที่ให้ search ดิอ่ะ เอ ทางมันก็ไม่ค่อยมีนะเราจะ search หาอะไรอ่ะ blank ก็อยู่ตรงนั้น เนี่ยเราต้องกดอะไรป่ะกดเมาส์กดอะไรไหมก็ไม่มีทางมันก็ตันหมดแล้วจะให้ search หาอะไรอ่ะ เนี่ยตรงนี้ก็เข้าไม่ได้ ลงไป ตรงนี้เข้าไม่ได้อ๋อผมเห็นทางแล้วมันจะมีนั่นอยู่ลงไปด้านล่างอีกนี้ก็ตันใช่ไหม นี่มันตันอยู่แต่ถ้าเกิดไปด้านขวาล่ะ ล้อแล้วก็ลงตรงนี้เห็นแล้วว่าไงยามนั่นใครอ่ะแล้วยามมาทำอะไรทำไมตรงนั้นมีสีแดงประตูป่ะอ้าว มันปิดกั้นไว้อ่ะ ยามมันอยู่ข้างนอกปิดไม่ให้เอายามตายเฉย ยามจากภาคหนึ่งป่ะใช่ไหมที่เราเล่นเป็นภาคหนึ่งอ่ะทำไมมึงตายวะ ช่างหัวมึงแล้วกันหุ่นบอกไม่เกี่ยวกู <laughs> ทำอะไรไม่ได้เลยต้องเดินผ่านไป ยามตายอ่ะยามโดนพับเผ็ดล่อป่ะเพราะภาคหนึ่งนี่คือพับเผ็ดไม่มาหลอกหลอนแทบทุกคืนเลย search อะไรอ่ะแล้วก็กลับไปที่จุดเดิมที่เราเคยเริ่มใช่ไหม นี่ประตูโอ้ย ปิดทำไมเอาโอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรอะไรอ๋ออะไรอะไรเฮ้ยโอ้โหแม่ง มีปืนอ่ะยิงจากระยะไกลก็ได้มึงถือปืนวิ่งเข้ามาหุ่นบอกกูตกใจ <laughs> อะไรจะขนาดนั้นอ้าว ในโรงงานเก่าถูกส่งไปแล้วเหรอส่งไปทิ้งเอาไปขายต่อแล้ว โรงงานเก่าถูกขายต่อโรงงานที่ถูกทิ้งที่ถนนเซนต์แอนโทเนีย 27 มีตารางว่าจะต้องถูกทำลายในอาทิตย์หน้าหลังจากที่มันเปิดมา 45 ปีเลยเหรอโอ้ ตอนนี้ 1993 อยู่หลังจากนั้นก็มันจะอาจจะไม่ปลอดภัย และก็อาจจะก่อเหตุที่มันไม่ดีในโรงงานได้ โรงงานนี้ปกติแล้วเป็นโรงงานของบริษัทโลโบเอติก บริษัทนั้น เกิดอาการล้มละลายจากธนาคารหลังจากที่โรงงานปิด บริษัทที่คุมนี้ล้มละลายก็เลยไม่มีเงินทุนมาต่ออะไรประมาณนี้นะ บริษัทนี้ถูกดีไซน์เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ animatronic หุ่นยนต์ เขาเริ่มในตอนปี 1962 ตอนที่เขาสร้างหุ่นยนต์นี้ ไอหุ่นยนต์ animatronic พวกเนี้ยแล้วก็ปีผ่านไปปีผ่านไป animatronic ก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจากเส้นสายระยงระยางก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆมันมีเหตุการณ์โศกนาฏกรรมเกิดขึ้นถึง 6 เหตุการณ์ในโรงงานนี้หลังจากผ่านมา 45 ปีและสิ่งที่จำได้ที่สุดมากที่สุดก็คืออันที่อยู่ในปี 1987 ตอนที่มีคู่แฝดหายตัวไป และก็หลังจากนั้นถูกพบตัวว่าถูกฆ่าและก็ถูกสวมอยู่หนึ่งในหุ่นในโรงงานนั้น อ๋อเป็นการสื่อถึงแคนดี้และซินดี้หรือเปล่า คืออ๋อ เหตุโศกนาฏกรรม 6 ครั้งที่เกิดในโรงงานนี้ก็คือ ผีหุ่นยนต์ 6 ตัวที่มีในเกมนี้ป่ะ คือคนที่ถูกฆ่าในเนี้ยก็จะไปอยู่ในหุ่นยนต์ถูกจับยัดหุ่นยนต์ แล้วก็คู่ฝาแฝดนี้น่าจะเป็นซินดี้และแคนดี้แน่นอนเลย นี่คือเรื่องราวของโรงงานในเกมนี้ครับผมนะ มีเรื่องราวเหมือนกันนะ เอ้ย น่าสนใจน่าสนใจ ก็คือแคนดี้ซินดี้คือคู่แฝดที่มาตายอยู่ในโรงงานนั้น ผมได้ดาวหนึ่งแล้วครับผมนะ รู้อะไรไหมไม่มาต่อคืน6กัน part หน้าแล้วกัน <laughs> part นี้อยากให้เป็นการสรรเสริญ bug แห่งประเทศโลก <laughs> นะทำได้ยังไงตายแล้วผ่านคืนที่5เขียนชื่อคลิปไว้ผมนะวิธีการผ่านคืนที่5ที่ง่ายที่สุดในโลก <laughs> นะ โอเคผมก็ไว้เจอใหม่โอกาสหน้าใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ subscribe แชร์และก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจผมสร้างสรรค์ผลงานที่จะไปผมนะ ก็คงจะไล่คืนที่6แล้วก็ Custom Night ด้วยมั้งเอาไว้ต่อกันในโอกาสหน้าก็แล้วกัน ถ้าใครอยากดู part ต่อไปไวๆก็อย่าลืมไลค์กันเยอะๆครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีฝูง